ที่รักทั้งหลายให้เราใช้เวลาสักครู่เพื่อไตร่ตรองชีวิตของเราในวันนี้ ความกังวลเรื่องงานแรงกดดันทางเศรษฐกิจความขัดแย้งในความสัมพันธ์ ความไม่แน่นอนและความวิตกกังวลไม่ได้ติดตามเราเหมือนเงาอยู่ตลอดเวลาหรือ มีหลายคืนที่เรานอนไม่หลับหมกมุ่นอยู่กับคำถามเช่นแบบนี้จะดีไหมนะ ฉันจะประสบความสำเร็จได้จริงหรือ ท่ามกลางความสั่นคลอนที่ไม่สิ้นสุดนี้ สิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงคืออะไร วันนี้เราจะพยายามค้นหาคำตอบนั้นผ่านการพบกันของสตรีสองคนในพระคัมภีร์คือมารีและเอลิซาเบธ เมื่อมารีมาทักทายเอลิซาเบธเด็กในครรภ์ของเอลิซาเบธ เด็กที่จะกลายเป็นยอห์นผู้ให้บัพติศมาในภายหลัง ก็กระโดดโลดเต้นด้วยความยินดีและเอลิซาเบธผู้เปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ร้องเสียงดังว่า ผู้หญิงที่เชื่อว่าพระวจนะที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับตนนั้นจะสำเร็จก็เป็นสุข ลูกา 1:45 นาที ในขณะนั้นการพบกันของสตรีทั้งสองไม่ได้เป็นเพียงการทักทายธรรมดา แต่กลายเป็นฉากแห่งปาฏิหาริย์ที่พระสัญญาของพระเจ้ามีชีวิต และหายใจอยู่คำที่เราต้องให้ความสนใจในที่นี้คือเชื่อ เหตุผลที่เอลิซาเบธให้พรแก่มารีว่าเป็นผู้เป็นสุข และเป็นแหล่งของความยินดีที่พลุ่งพล่านอยู่ภายในเธอคือการที่เธอยอมรับ และเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าอย่างที่มันเป็นถ้อยคำผู้เป็นสุขนี้ในภาษากรีกไม่ได้มีความหมายเบาๆว่าแค่โชคดี แต่มันหมายถึงความสุขและความยินดีอย่างลึกซึ้งที่พรั่งพรูออกมาจากภายใน โดยไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์รอบข้างเหมือนกับความสงบสุขที่ไม่สั่นคลอนของการยืนอยู่บนศิลาที่แข็งแกร่งไม่ว่าจะเกิดพายุโหมกระหน่ำรุนแรงเพียงใดก็ตามพระวจนะนี้กระซิบอย่างอ่อนโยนกับเราผู้ที่วิตกกังวล และใช้เวลายามค่ำคืนอย่างนอนไม่หลับเพราะอนาคตที่ไม่แน่นอนและโลกที่คาดเดาไม่ได้ การเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าอย่างที่เป็นคือความสุขที่แท้จริง และเป็นหนทางที่จะเอาชนะความวิตกกังวล ลองคิดถึงมารีสิเธอได้รับพระสัญญาที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ตามหลักเหตุผล การคลอดบุตรในฐานะหญิงพรหมจารี แต่เธอไม่ได้สงสัยในพระสัญญา เธอเชื่อในพระสัญญาและผลของความเชื่อนั้นคือการกำเนิดของพระเยซูคริสต์พระเยซูองค์นี้ ไม่ใช่แค่ทารกแต่เป็นผู้ที่เสด็จมายังโลกนี้ เพื่อช่วยเราให้รอดพ้นจากบาปและความไม่แน่นอนทั้งปวง พระองค์คือพระสัญญาที่แน่นอนที่สุดของพระเจ้านั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่คริสต์มาสกำลังใกล้เข้ามาเราต้องจดจำความจริงที่ว่าพระสัญญาของพระเจ้าสำเร็จแล้วในพระเยซูในสถานการณ์ใดๆในชีวิตของเราท่ามกลางความวิตกกังวลใดๆในขณะที่เราเพียงแค่เชื่อความจริงที่ว่าพระเจ้ารักฉันและรักษาพระสัญญาของพระองค์ ความยินดีที่แท้จริงก็จะพลุ่งพล่านออกมาจากภายในเราเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับเอลิซาเบธ เพื่อนรักทั้งหลายอย่าหวั่นไหวอีกต่อไปจงเชื่อในพระสัญญาที่แน่นอนที่สุดคือพระเยซูคริสต์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นความเชื่อนั้นจะกลายเป็นความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนเพื่อเอาชนะปัจจุบันที่ไม่แน่นอน และจะมอบพรที่ความยินดีพลุ่งพล่าน ความสุขที่แท้จริง ให้แก่ชีวิตของคุณ